การเห็นปฏิจจสมุปบาท คือการเห็นพระพุทธเจ้า พระองค์จริง พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า การเห็นปฏิจจสมุปบาท นั่นคือการเห็นธรรม ธรรมะ การเห็นธรรมะ คือการเห็นเราตถาคต เห็นเราตถาคต คือเห็นธรรม เห็นธรรมคือเห็นเราตถาคต การเห็นปฏิจจสมุปบาท คือการเห็นธรรม เพราะฉะนั้น การเห็นปฏิจจสมุปบาท คือการเห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอยู่หลังม่านแห่งความโง่ของคุณ ประโยคนี้จำไว้มีประโยชน์มาก พระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ในโบสถ์ ไม่ได้อยู่ที่อินเดีย ไม่ได้อยู่ที่เมืองอื่น ลังกา พม่า ไม่มี ท่านอยู่ที่หลังม่านแห่งความโง่ของคุณเอง ทุกคน ทุกคน เอาความโง่ออกเสีย ไม่มีม่านแล้ว โอ้ พระพุทธเจ้านั่งอยู่ตรงนี้ นี่ เข้าไปในโบสถ์ก็พบแต่พระพุทธรูป ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า แม้แต่พระธาตุมันก็เป็นกากเศษที่เหลืออยู่แห่งอัตภาพของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่องค์พระพุทธเจ้า องค์พระพุทธเจ้าคือความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท อย่างที่ท่านตรัสว่า เห็นปฏิจจสมุปบาท คือเห็นธรรม เห็นธรรม คือเห็นตถาคตฉะนั้น จงเห็นปฏิจจสมุปบาท ท่านจะเห็นพระพุทธเจ้า พระองค์จริง ที่ประทับนั่งอยู่หลังม่านแห่งความโง่ของคุณ พอเห็นปฏิจจสมุปบาท ม่านแห่งความโง่ ม่านแห่งอวิชชา มันสลายไป มันสลายไป ไม่มีอะไรบัง พระพุทธเจ้า นี่จึงพูดให้จำ ง่าย และค่อนข้างจะหยาบคายหน่อยนะว่า พระพุทธเจ้าอยู่ที่หลังม่านแห่งความโง่ของคุณทุกคนเลย พอเอาม่านนี้ออกเสีย ได้ มันก็เป็นพระอรหันต์หมด มีพระพุทธเจ้า เห็นพระพุทธเจ้า กระทั่งว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์น้อยๆเสียเอง ความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทมันเป็นอย่างนี้ นี่จะหาเรื่องอะไรที่สำคัญกว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ไม่มี มันเรื่องอริยสัจโดยพิสดาร หรือจะหาเรื่องอะไรที่ลึกซึ้งเท่าเรื่องปฏิจจสมุปบาท มันก็ไม่มีเหมือนกัน ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง แต่อย่าเอาความลึกซึ้งมาเป็นข้อแก้ตัวว่ามันลึกซึ้ง ฉันไม่รู้ ฉันไม่อาจจะรู้ ฉันไม่สนใจ ถ้าอย่างนี้มันสูญ สูญเสียประโยชน์ที่ควรได้ พุทธทาสภิกขุ ที่มา ธรรมบรรยายหัวข้อเรื่อง ปฏิจจสมุปบาทที่ควรศึกษา บรรยายเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากหนังสือ ปฏิจจสมุปบาทที่ควรศึกษา หน้า ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ผู้ที่เห็นธรรม คือเห็นปฏิจจสมุปบาท นั่นแหละ คือผู้ที่เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริง เราจะต้องเห็นพระพุทธเจ้าให้ตรงตามที่พระพุทธองค์ทรงประสงค์ อย่างที่ตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ที่ไม่เห็นธรรม ไม่ได้ชื่อว่าเห็นเรา แม้แต่ผู้นั้นจะจับจีวรของเราอยู่ แล้วยังมีตรัสไว้ในที่อื่นอีกว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท เมื่อเอาพระพุทธภาษิตทั้งสองแห่งนี้มาต่อกันเข้า มันก็จะได้ความว่าผู้ที่เห็นธรรม คือเห็นปฏิจจสมุปบาท นั่นแหละ คือผู้ที่เห็นพระพุทธเจ้า พระองค์จริง เมื่อพูดกลับกันก็พูดว่า ผู้ที่เห็นพระพุทธเจ้า พระองค์จริง ก็ต้องเห็นธรรม คือเห็นปฏิจจสมุปบาท การที่มัวท่องกันอยู่ แต่ว่าปัญญาคุณ บริสุทธิคุณ เมตตาคุณ โดยไม่เห็นปฏิจจสมุปบาท นี้ก็ยังไม่ชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ เพราะอาศัยหลักที่ว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต ผู้ใดเห็นตถาคต ผู้นั้นเห็นธรรม ขอให้สนใจในข้อนี้ให้มากเป็นพิเศษ ให้เห็นพระพุทธเจ้าในลักษณะที่กล่าวได้ว่าอยู่กับพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา ให้สมกับที่พระองค์ตรัสว่าเราจะยังอยู่กับเธอตลอดเวลา แม้ว่าจะล่วงลับไปแล้วโดยร่างกาย คำพูดนี้เป็นพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ในขณะที่พระองค์กำลังจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานในไม่กี่นาทีอยู่แล้วว่า ธรรมวินัยอันใด ที่ตถาคตแสดงแล้วบัญญัติแล้วนั้นจักอยู่เป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายในการเป็นที่ล่วงลับไปแห่งเรา พุทธทาสภิกขุ ที่มา ธรรมบรรยายประจำวันเสาร์ชุด พุทธจริยา ตอนที่หนึ่ง หัวข้อเรื่องพระพุทธเจ้าท่านเป็นอะไรกับพวกเราเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า จากหนังสือชุดธรรมโคตรเล่มชื่อว่าพุทธจริยาหน้าที่สี่ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท เมื่อเห็นธรรมชื่อว่าเห็นเรา เมื่อไม่เห็นธรรมเชื่อว่าไม่เห็นเรา ภิกษุทั้งหลาย แม้ถ้าภิกษุจับชายผ้าสังฆาติแล้วเดินตามรอยเท้าเราติดตามไปข้างหลังแต่ภิกษุนั้น มีความละโมบกำหนัดยินดีอย่างแรงกล้าในกามมีจิตพยาบาทคิดประทุษร้ายหลงลืมสติ ไม่รู้สึกตัว มีจิตไม่ตั้งมั่นกระสับกระส่ายไม่สำรวมอินทรีย์แท้จริงแล้วภิกษุนั้นก็ยังชื่อว่าอยู่ห่างไกลเรา เราก็ห่างไกลภิกษุนั้นนั่นเป็นเพราะเหตุไร เพราะภิกษุนั้น ยังไม่เห็นธรรม เมื่อไม่เห็นธรรมชื่อว่าไม่เห็นเรา ภิกษุทั้งหลายแม้ถ้าภิกษุอยู่ไกลเราถึงร้อยโยชน์แต่ภิกษุนั้นไม่มีความละโมบ ไม่กำหนัดยินดี อย่างแรงกล้าในกาม มีจิตไม่พยาบาทไม่คิดประทุษร้ายมีสติตั้งมั่นมีความรู้สึกตัวมีจิตตั้งมั่นแน่วแน่สำรวมอินทรีย์แท้จริงแล้วภิกษุนั้นก็ชื่อว่าอยู่ใกล้เรา เราก็อยู่ใกล้ภิกษุนั้น นั่นเป็นเพราะเหตุไร เพราะภิกษุนั้นเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมชื่อว่าเห็นเรา สังฆาติกันนสูตรพระไตรปิฎกภาษาไทยขุอิติ ยี่สิบห้าทับเก้าสิบ สอง ทับ สี่หกห้า ทจุดสจุดปัญญาวุฒโธ รวบรวม ที่มาจากเพจเฟซบุ๊ก พุทธธรรมพุทธทาสภิกขุ โดยทจุดสจุดปัญญาวุฒโธ